ควงกันมาอัปเดตงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วจ้าสำหรับหมากปริญและคิมเบอรี่ โดยที่ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากออกงานคู่กันล่าสุดค่ะ ซึ่งหมากคิมได้บอกว่าตอนนี้เตรียมงานแต่งไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังเหลือเรื่องของดอกไม้ที่ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ เนื่องจากราคาที่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองจ้า และที่อิตาลีดอกไม้ก็หายากค่ะ detail ต่างๆ คิมเบอรี่เป็นคนออกแบบทั้งหมด แต่ก็มีปรึกษากันบ้าง และยังบอกอีกค่ะว่าสถานที่จริงสวยมาก ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มมาก แค่ได้อยู่กับคนที่รักก็มีความสุขแล้ว ส่วนงานปาร์ตี้สละโสดก็จัดวันเดียวกันค่ะ แต่แยกกันจัด ด้านการเตรียมงาน คิมเบอรี่บอกว่าไม่รู้อะไรเลย เพราะเพื่อนๆเป็นคนจัดให้นั่นเองค่ะ เมื่อถูกถามถึงเรือนหอ ทั้งคู่ก็ตอบค่ะว่าเรือนหอใกล้เสร็จแล้ว ซึ่งมีกำหนดให้ผู้รับเหมาภายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ แล้วตอนนี้ที่บ้านก็ยังไม่มีไฟฟ้า และทั้งคู่เป็นห่วงเรื่องนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าก็ไม่สามารถทดสอบอะไรในบ้านได้นั่นเอง ส่วนเรื่องงบก็ถือว่าเกินงบค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับบานปลาย ทั้งนี้คิมเบอรี่ยังได้ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและ support ทั้งคู่มาตลอดค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่จีบกันจนถึงวันที่แต่งงานกันอีกด้วยละจ้า